วันนี้ ที่มีการนัดประชุมก็ตามข้อบังคับของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราต้องมีการประชุม ประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ อย่างน้อย ก็หนึ่งครั้ง นะครับ อย่างมากไม่ได้กำหนด นอกจากนั้นก็จะมีวิสามัญ แล้วแต่ส, สภาวะการนะครับ วันนี้ก็เป็นสภาวะการปกติ คือประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่แล้วเรานัดประชุมล่วงหน้า ก่อนหน้านั้น ที่โรงแรมบุษราคัมเดิม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอะไรไม่รู้
เลอแคสเซีย
เลอแคสเซียชื่อยาก บุษราคัมยังจำง่ายดี ก็ประชุมกันไปปรากฏว่าไม่ครบองค์ประชุม นะครับเมื่อไม่ครบองค์ประชุมเราก็นัดประชุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตามกฎข้อบังคับของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นมีข้อหนึ่งในการประชุมใหญ่ก็บอกว่าถ้าหากว่าครั้งแรกนัดประชุมแล้วสมาชิกมาไม่ครบตามองค์ประชุม นะครับ ก็ให้เลื่อนไปนัดประชุมครั้งที่สอง